แถมให้อีกนิดแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับเหมือนกับจะพูดไม่จบนะครับ เดี๋ยวขอแถมให้อีกนิดนึงครับ ว่าทำไมนะครับทำไมสังเกตไหมครับ เดี๋ยวนี้นะครับ คนชอบอะไรครับ คนชอบพม่าตีพม่าถูกไหมครับ คนพัฒนานะพูดผิดอีกแล้วครับพัฒนาพม่าตีเชิงนะครับ ก็ทำกันเยอะนะครับ แต่ถามว่านะครับตัวเก่งๆที่ชนในสนามเนี่ยมันมีน้อยนะครับ พม่าตีเชิงเนี่ยแล้วก็เก่งๆจริงๆอ่ะมีน้อยครับ ถ้าทำได้ครับเป็นไก่ที่มีราคาดีมากเลยนะครับสำหรับพม่าตีเชิงครับ แล้วก็ส่วนเชิงตีพม่าครับก็ทำกันนะครับ แต่นะครับข้อเสียคือเลี้ยงไก่เชิงจะหาคู่ยากกว่าเลี้ยงไก่พม่านะครับ ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยจริง ๆ ผมนี่ชอบไก่เชิงนะครับ ผมชอบมากเลยนะครับ สมัยก่อนนะครับ ผมชอบไก่ที่เขาตีเขาก่อนนะครับ ตีคู่ต่อสู้ก่อนนะครับ ผมชอบแบบนั้นครับ แล้วพอมาเอาเข้าจริงเฮ้ยเราเพาะเชิงอ่ะแล้วเราไปตีอ่ะเขาไม่ตีกับเราเขาหนีเราอ่ะแล้วเรามีตัวเลือกน้อย เราก็แทบไม่ค่อยได้ตี แล้วเราชอบเล่นอยู่แล้วครับ ผมก็เลยหันมาเปลี่ยนเป็นพม่าพัฒนาพม่านะครับ แล้วก็ทำฟาร์มพัฒนาพม่า แล้วก็ผมก็ชอบไก่ที่ตีเยอะกว่าคู่ต่อสู้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนไก่เชิงแหละ ไก่เชิงมันเป็นไก่บู๊ไก่ดุดันไก่ตีเยอะ ผมพัฒนาพม่า ผมก็พัฒนาพม่าแบบไหนก็ได้ให้มันตีเยอะกว่าคู่ต่อสู้อ่ะ ผมรู้ว่าเขาเป็นไก่เหลี่ยมเขาเป็นไก่มีลีลาใช่ไหมผมก็พัฒนาไก่พม่าแข้งหน้าเดินเตะไปตีกับเขา นะครับ ผมรู้ว่าเขาพัฒนาไก่เดินจิ้มตี เพื่อจะมาจิ้มคางมาดึงคางผม ผมก็พัฒนาพม่าที่ผมถอดได้ ผมไม่มีคางให้เขาจิ้ม ผมก็ซื้ออะไรมา ผมก็ซื้อพ่อพันธุ์แบบนั้นมา ผมอยากได้ไก่แบบไหน ผมก็ซื้อพ่อพันธุ์แบบนั้นมานะครับ เรามาดูคลิปแดงเวหานะครับ แดงเวหาชนแบบไหนครับ แดงหมัดสั่งเป็นไก่เดินเตะชนแบบไหน แดงเวหาเป็นไก่เหลี่ยม มีลอด มีถอด มีดึง มีเตะชนแบบไหนนะครับ ผมก็เอาพ่อพันธุ์แบบนั้นเข้ามาทำนะครับ แล้วช่วงแรกเริ่มเนี่ยผมก็ไม่มีแม่พันธุ์หรอกครับ ผมก็ไปซื้อมาครับ ไปซื้อคู่เกิดตัวเก่งๆมา หรือว่าไปซื้อสายดังๆ ทางภาคกลางมากระดูกดีๆมา ผมก็มาทดลองทำครับ ปีแรกผมซื้อมาประมาณ20แม่ได้นะครับ ประมาณนะครับ แล้วผมก็คัดทิ้งไปประมาณ 16 แม่ครับ สายดังๆทั้งนั้นเลยครับ ผมคัดทิ้ง แล้วผมก็มีที่ใช้ได้จริงๆ เหลือตกทอดมาก็คือ4แม่ครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็รู้ว่าเฮ้ยเราซื้อแบบนี้ มันเสียเวลา ผมก็เลยไปซื้อคู่เกิดตัวเก่งๆเลยนะครับ ลงทุนซื้อครั้งเดียวนะครับ ซื้อคู่เกิดตัวเก่งๆ ราคา 20,000 บ้าง 30,000 บ้าง ตอนนั้นทางเหนือยังขายไม่แพงนะครับ คู่เกิดตัวเก่งๆ ตัวชนะแสนเนี่ย ก็ตัวอยู่ประมาณ 2-3 หมื่น พอมายุคหลังผมเริ่มซื้อก็มีคนซื้อตามบ้าง รวมถึงมีคนที่ใจถึงกว่าผม ก็ให้ราคา 50,000 แสน ผมก็เริ่มซื้อยากละ ช่วงนั้นผมซื้อได้นะครับ ช่วงมาใหม่ๆ ปี 62-63 เนี่ยผมซื้อตัวเมียคู่เกิดเก่งๆเนี่ยตัว 2-3 หมื่นแค่นั้นเองนะครับ แล้วผมก็มาทดลองเพาะอีกนะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อตัวเมียคู่เกิดตัว 2-3 หมื่นแล้วจะจ่ายลูกดีนะครับ ตอนนั้นตอนผมซื้อใหม่ๆคนว่าผมบ้านะครับ เฮ้ยซื้อตัวเมียทำไมตัวละ 20,000 30,000 ตัวผู้เก่งๆก็ซื้อกันอยู่ 10,000 15,000 เองทำไมไม่ซื้อตัวผู้ไป ผมคิดกลับกันนะครับ ผมซื้อตัวผู้เนี่ยผมก็มาชนถูกไหมครับ แล้วก็มาเพาะถูกไหมครับ แต่ถ้าผมซื้อตัวเมียเนี่ย ลูกมันเนี่ยแล้วไปใส่กับพ่อเก่งๆโอกาสมันได้เก่งมาเป็นไม่รู้กี่ตัวนะครับหนึ่งแม่อาจจะได้ลูกคอกละ5ตัว7ตัว8ตัว10ตัวนะครับถ้าได้ 3-4 คอกอาจจะได้ลูกสัก 40-50 ตัวนะครับ แล้วรวมในนั้นนะก็คือสายเลือดเขาดีด้วยนะครับแล้วผมทดลองแบบนี้ทำให้ผมก้าวกระโดดแบบไวมากครับผมลองใช้เงินเนี่ยลงทุนครั้งเดียวนะครับใช้เงินก้อนใหญ่แต่ผมได้ตัวเมียคู่เกิดตัวเก่งๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเมียคู่เกิดแดงเวหาตัวเมียคู่เกิด508นะครับตัวเมียคู่เกิดทองเลเซอร์ตัวที่ชนะ5 ล้าน 5ของสวนอินทัศน์นะครับรวมถึงตัวเมียคู่เกิด M17 ตัวเมียต่างๆนานาตัวเมียคู่เกิดเขาเล่าสาก ผมซื้อมาเยอะมากนะครับซื้อถ้ารวมเป็นเงินก็หลายบาทเลยครับแล้วก็มาทดลองเอาครับแล้วก็เก็บรุ่นลูกรุ่นหลานมาต่อยอดเรื่อยๆแล้วผมก็นำเข้าพ่อพันธุ์มานำเข้าแดงเวหามาเป็นพม่าแข้งหน้านำเข้าแดงหมัดสั่งมานำเข้าแดง M16 นำเข้าโจฮานแล้วก็มาพีคสุดคือนำเข้าแดงคิวบาผมก็พัฒนาผมชอบไก่แบบไหนผมก็เลือกพ่อพันธุ์แบบนั้นนะครับ ก็คือเอาง่ายๆครับพม่าแข้งหน้าเนี่ยได้เปรียบพม่าใช้ปากยังไงก็แล้วแต่พม่าแข้งหน้าดีกว่าพม่าใช้ปากเพราะพม่าแข้งหน้าเป็นพม่าที่ออกอาวุธเยอะตีก่อนนะครับถึงอาจจะบางตัวแม่นมากแม่นน้อยแต่ก็ตีเยอะตีห้าครั้งพม่าใช้ปากอาจจะได้ตีครั้งสองครั้งนะครับความรุนแรงของน้ำหนักแข้งเนี่ยพม่าใช้ปากมันแม่นมันหนักกว่าอยู่แล้วครับแต่พม่าแข้งหน้าเป็นพม่าตีก่อนผมก็พัฒนามาแบบนี้ครับเหมือนกับที่ผมชอบไก่เชิงอ่ะผมอยากพัฒนาไก่ที่ตีเยอะกว่าคู่ต่อสู้ครับ ก็คือจุดมุ่งหมายเดียวกัน คล้ายๆไก่เชิงเลยไก่เชิงคือไก่ที่ตีก่อนเขาถูกไหมครับผมก็อยากจะพัฒนาพม่าแข้งหน้าที่ตีก่อนเขาเช่นกันนะครับก็คือประมาณนี้ก่อนนะครับผมทำคลิปสัก5นาทีพอนะครับพูดไปเดี๋ยวมันจะยาวครับโอเคครับไว้ผมมีโอกาสทำคลิปให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับแมงวันมาแล้ว <laughs> โอเคครับแลกเปลี่ยนความรู้กันครับผมออสคลองหลวงครับพี่ออสพม่าแข้งหน้าครับขอบคุณครับ